สวัสดีครับ ในครัวเนี่ยอุปกรณ์ก็เหมือนเพื่อนซี้ที่สุดของเชฟเลยนะครับ แต่ถ้าเราดูแลไม่ดีเมื่อไหร่แล้วก็เพื่อนซี้คนนี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำลายชื่อเสียงเราได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสุขอนามัยของอุปกรณ์กันครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คืออาหารเป็นพิษ เอาละครับศัตรูตัวหลักที่เราต้องรับมือก็คือสิ่งที่เรียกว่าการปนเปื้อนข้าม หรือ cross contamination พูดง่ายๆก็คือการที่เชื้อโรคเนี่ยมันย้ายจากที่หนึ่งไปปนเปื้อนอีกที่หนึ่ง ซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆ ของอาหารเป็นพิษเลยนะ และกฎเหล็กที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราจัดการกับปัญหานี้ได้อยู่หมัดครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ปราการด่านแรกเลย ซึ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือระบบรหัสสีหรือ color code นี่คือกฎพื้นฐานที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เพราะมันครอบคลุมทั้งเขียง มีด ไปจนถึงภาชนะต่างๆ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามตั้งแต่ต้นทางเลย เริ่มที่สีแดงเลยนะครับ สีแดงสำหรับเนื้อดิบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว หมู หรือแกะจำง่ายๆครับ แดงก็เหมือนสีของเนื้อดิบๆ นั่นแหละ ต่อไปสีเหลืองครับ อันนี้สำหรับสัตว์ปีกดิบล้วนๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือไก่งวง เหลืองคือสัตว์ปีกครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน อันนี้เราใช้กับอาหารทะเลดิบทั้งหมดนะครับ ทั้งปลา ทั้งกุ้ง หอยหมึก ทั้งหมดเลย สีเขียวอันเนี้ยชัดเจนเลยครับสำหรับผักและผลไม้สดทุกชนิด เพื่อแยกออกจากพวกของดิบอื่นๆ ให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็สีขาวสำหรับของที่พร้อมทานแล้ว หรือพวกผลิตภัณฑ์นม ของที่ไม่ต้องผ่านความร้อนอีกแล้วนะครับ อย่างขนมปัง ชีส หรือสลัดที่ปรุงเสร็จแล้วนะครับ เพราะถ้าของพวกนี้ปนเปื้อนไปแล้วก็คือมันจะตรงไปถึงลูกค้าเลยนะ เพราะงั้นการแยกสีขาวออกมาเนี่ยสำคัญมาก และสุดท้ายครับ สีน้ำตาล สีนี้เราจะเก็บไว้สำหรับอาหารที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลับไปสัมผัสกับของดิบใด ๆ ทั้งสิ้น นี่แหละครับ ภาพรวมทั้งหมดของระบบสี ต้องย้ำเลยนะว่านี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะครับ แต่มันคือข้อบังคับที่ต้องใช้กับทั้งเขียง มีด และภาชนะทุกชิ้น การแยกสีอย่างเคร่งครัดแบบนี้แหละ คือหัวใจสำคัญที่จะหยุดการปนเปื้อนข้ามได้แบบชะงัดเลย เอาละพอเรื่องอุปกรณ์แยกสีเราเป๊ะแล้วคำถามต่อไปคือ แล้วพื้นที่ทำงานล่ะครับ โต๊ะสแตนเลสที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า มันมี สอง ขั้นตอนสำคัญเลยนะ ที่เราต้องทำให้ติดเป็นนิสัย เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างปลอดภัยจริง ๆ ประเด็นที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือความแตกต่างระหว่าง cleaning กับ sanitizing ครับ cleaning หรือการทำความสะอาดเนี่ยมันคือการเอาแค่เศษอาหารคราบมันที่เรามองเห็นออกไป แต่แค่นั้นมันยังไม่พอนะครับ เราต้อง sanitize หรือฆ่าเชื้อต่อในขั้นตอนที่ สอง เพื่อกำจัดแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และจำกฎเหล็กข้อนี้ไว้เลยนะครับ เราฆ่าเชื้อบนพื้นที่ที่ยังสกปรกอยู่ไม่ได้เด็ดขาด และทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้หลักการที่เรียกว่า clean as you go ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือทำไปเช็ดไปนั่นเอง หั่นผักเสร็จปุ๊บ เช็ดโต๊ะเลยทันที ไม่ต้องรอให้จบวัน หรือรอให้งานเสร็จก่อน การรักษาความสะอาดแบบต่อเนื่องนี่แหละครับ คือเคล็ดลับของการรักษามาตรฐานให้สูงอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เรามาดูจุดที่หลายคนมองข้าม แต่กลับเป็นจุดที่อันตรายมากๆในครัวกันบ้าง นั่นก็คือพวกเครื่องจักรต่างๆ ครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ซับซ้อนอย่างเครื่องสไลด์เนื้อ หรือเครื่องทำ soft serve บอกเลยว่าพวกนี้คือแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีเลยนะ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ถึง อย่างเครื่องสไลด์เนื้อเนี่ย การเอาผ้ามาเช็ดแค่ข้างนอก บอกเลยว่าไม่พอเด็ดขาดครับ ทุกสิ้นวันเราต้องทำความสะอาดแบบล้ำลึกตามขั้นตอนนี้เลยนะ คือต้องเริ่มตั้งแต่ถอดปลั๊ก แยกชิ้นส่วนทุกชิ้นที่ถอดได้ออกมา เอาไปล้างด้วยน้ำยา ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อ จากนั้นผึ่งให้แห้งสนิทจริง ๆ ก่อนจะประกอบกลับเข้าไปใหม่ นี่แหละครับ คือมาตรฐานของมืออาชีพ เครื่องทำ soft serve ก็เหมือนกันเลยครับ เรื่องนี้ห้ามหย่อนเด็ดขาดนะ อุณหภูมิในโถพักต้องต่ำกว่า ห้า องศาเซลเซียสตลอดเวลา ส่วนผสมที่ใช้ไม่หมดในแต่ละวันต้องทิ้ง และก็ต้องถอดล้างใหญ่ทุกวัน และที่สำคัญคือต้องบันทึกการทำความสะอาดทั้งหมดไว้ด้วย กฎพวกนี้มีไว้เพื่อป้องกันแบคทีเรียตัวร้ายอย่างลิสทีเรียโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะเชื้อตัวนี้มันชอบผลิตภัณฑ์นมมาก แล้วก็อันตรายมากๆด้วย และก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนมักจะมองข้ามกันบ่อยที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่องสุขอนามัยของน้ำแข็ง มีประโยคสั้นๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือ น้ำแข็งคืออาหาร หรือ ice is food พอเราบอกว่าน้ำแข็งคืออาหาร นั่นก็หมายความว่าเราต้องปฏิบัติต่อมันเหมือนอาหารทุกอย่างเลยครับ ก่อนจะตักน้ำแข็งต้องล้างมือให้สะอาดก่อนเสมอ ต้องใช้ที่ตักน้ำแข็งโดยเฉพาะที่ผ่านการล้างและฆ่าเชื้อมาแล้วเท่านั้น ห้ามใช้มือเปล่าจับโดยตรง และที่สำคัญมากๆเลยนะ ห้ามใช้แก้วตักเด็ดขาด เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะแก้วมันอาจจะบิ่นและมีเศษแก้วเล็กๆ ปนลงไปในถังน้ำแข็งได้ อันตรายมากนะ ส่วนที่ตักน้ำแข็งเนี่ยก็ต้องเก็บไว้นอกถังในที่วางที่สะอาดเสมอครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้ลองกลับไปมองที่ครัวของเราดูนะครับ และลองถามตัวเองดูว่าทุกวันนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยให้งานเราดีขึ้น หรือมันกำลังเป็นศัตรูเงียบที่รอวันสร้างปัญหาให้เรากันแน่ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับ การให้เกียรติเครื่องมือของเรา ด้วยการดูแลรักษามันให้สะอาดและดีที่สุดอยู่เสมอ มันก็คือการปกป้องแขกของเรานั่นเอง และนั่นคือความรับผิดชอบสูงสุดในฐานะมืออาชีพครับ